กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะฮะและคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะแล้ววันนี้คุณจะได้รับชม Mystery Box นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่ากล่องปริศนาแต่ถ้าแปลแบบตรงๆเลยก็คือประมาณว่ากล่องสุ่มนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมเติมไปประมาณ 2,100 บาทถ้าจะตีเป็นคูปองก็ประมาณ 2,500 กว่าคูปองถ้าเติมผ่านเพจพอมเคลว่าเพจนะครับผมมาดูกันว่า10 ครั้งเนี่ยผมจะได้ skin อะไรบ้าง ได้เป็น skin ซิลหน้าหนาวโอ้โห ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับผม skin ซิลหน้าหนาวนี้ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็เมื่อสุ่มครบ370คูปองจะได้ skin ยุยนะครับผมแล้วก็มันจะมีปลายทางอยู่ถ้าสุดก็คือ 5,000 กว่าคูปองผมไม่มีตังค์พอที่จะเติม 5,000 กว่าคูปองได้เนาะ <laughs> ตอนนี้ยังกินมาม่าอยู่เลย ก็ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบโอ้โห skin เนี่ยผมอยากได้เป็น skin ไวโอเลตที่สุดเลยฮะแต่ ไม่คิดว่าน่าจะได้นะเพราะผมมี skin ทั้งหมด400กว่า skin น่ะ <laughs> ได้ skin ยอนมาครับผมตานี้ก็คือกิจกรรมเนี้ยไม่เหมาะกับคนที่มี skin น้อยนะครับ ฮายาเตะ ไม่ได้ skin อะไรเลยโอ้โหดาตยาเฮ้อ และเมื่อเราสุ่มครบกำหนดนะครับเราสามารถเลือก skin ฟรีได้1 skin ก็คือ <laughs> ไม่เชิงว่าฟรีหรอกแต่โอ้โหผมจะเอา skin ไหนดีวะเนี่ยไม่เฟนิกก็ยีน่า ไม่เอาอ่ะเฟนิกเล่นไม่ค่อยได้ขอเอายีน่าแล้วกันนะครับผมมาโอ้โห ได้อีกครั้งหนึ่งนาตยาหรือบัตเตอร์ไฟแต่นาตยาผมมี skin กาดำแล้วไงแต่บัตเตอร์ไฟยังไม่เจอ skin ที่ถูกต้องไม่เจอ skin ที่ถูกใจดังนั้นขอโทษนะขอเอาบัตเตอร์ไฟดีกว่ามาเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมดีขอได้ skin แหละ กูยังพูดไม่จบเลย เมื่อสุ่มครบนะครับผมก็สามารถเลือก skin ได้หนึ่ง skin แล้ว skin แต่ละ skin มันไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยเอมิลี่ผมก็ยังไม่มีลาวิวก็ยังขอลาวิวแล้วกันเพราะแบบมันขาด skin สุดท้ายแล้วไงผมมีครบทุก skin นะยกเว้น skin เนี้ย มาโอ้โหโอเบน โอ้ย กิจกรรมนี้นะครับถ้าสำหรับคนที่อยากได้ skin ที่มัน rare มีราคาสูงๆเนี่ยแล้วถ้าตัวเองอ่ะยังมี skin น้อยก็ไม่ควรครับผมก็คือกิจกรรมนี้ถ้าอยากได้ skin rare เนี่ยก็ไม่เหมาะกับคนที่มี skin น้อยครับผมขนาดผมมี400กว่า skin นะมาเรามาเอาเจยุ้ยกันต่อครับผมเป็น part เสริมของเจยุ้ยนะครับซึ่งเราได้ skin เจยุ้ยมาแล้ว
You're like an open book.
นะมันการันตีตั้งแต่370คูปองแล้วส่วนที่เหลือเราก็มาซื้อ part เสริมเป็นสีต่างๆของเจยุ้ยนะครับผม <laughs> ค่อนข้างที่จะสวยแต่ถ้าถามว่าได้เล่นใน rank หรือเปล่าก็ไม่ค่อยอ่ะเพราะโดนแบนบ่อยๆส่วนอันนี้เป็นสีที่เราต้องสุ่มครับผมผมขอจัดไปสัก10
You're fighting a losing battle.
พอจะได้ก็ได้ง่ายๆเลยเว้ยนึกว่ามันจะตกสักหลัก 200-300 ซะที่ไหน จบแค่90 บาทเองเหรอ9คูปองก็ช่างเรามารับ skin กันดีกว่าครับผม skin แรกนะครับผมเป็นบัตเตอร์ไฟโอ้โหเนี่ยตอนนี้ยังไม่คุ้มนะต่อมาครับผมเป็น skin ยีน่าตอนนี้ก็ยังไม่คุ้มกับ 2,000 บาทของเรานะครับผมยังไม่คุ้มเลย ยังเรียกว่าขาดทุนเยอะอยู่ครับผม skin ต่อมาเป็น skin ของลาวิวโอ้โหก็ยังไม่คุ้มนะ ยังไม่คุ้มเลย skin ต่อมาเป็น skin ของยุ้ยสรุปได้มา4 skin ในราคา 2,000 กับอีก1 บาท 2,000 ได้4 skin เป็น skin แค่ legend ไม่ใช่ ultimate หรือว่าเป็น พวกโอ้โห miracle อะไรพวกเนี้ย แล้วสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือเดี๋ยวเอ๊ะ เราไม่ได้แค่4 skin เนี่ยเราได้เยอะกว่านั้นทั้ง skin โอเมนทั้ง skin นาตยามันหายไปไหนนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมสงสัยมันหายไปไหนตอนนี้ผมรีเกมไปประมาณ3รอบแล้วแต่ก็คือไม่ได้เข้าทั้งคลังและไม่ได้เข้าทั้งจดหมาย skin ที่เหลือมันหายไปไหนแล้วกดรับอยู่หน้ากิจกรรมก็ไม่มีให้กดรับอ่ะเข้าใจใช่ไหม ก็คือแบบฮะ มันเสียไปใสสู่ ก็คือผมกดไล่ดูทุกอย่างที่สามารถกดได้นะครับผมทั้งคลังเนี่ยผมก็ไล่ไปหมดเลยเดี๋ยวมันไม่มี skin ที่เราแบบเราเพิ่งสุ่มได้นี่หว่าทั้ง skin ยอนนาตยาโอเมนคิวเลนอะไรต่อมีอะไรก็คือ ไม่เข้าเลยอ่ะมันหายไปไหนอ่ะตอนนี้ผมไล่ดูทุกอย่างแบบจริงๆจังนะครับก็คือแบบ ไม่มีอ่ะ มันหายไปไหนไอแบบเฮ้ยเราสุ่มได้แล้วมันไม่เข้าจดหมายมันไม่เข้าคลังแล้วมันจะไปไหนอ่ะผมรีเกมมา3รอบนะครับรวมรอบที่อัดเนี่ยก็คือเป็นรอบที่5ก็คือไม่เข้าใช้เวลาเกือบชั่วโมงถ้าไม่เชื่ออ่ะมาดูผมได้ก็คือแบบหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะมันเข้าตัวฮีโร่ไปแล้วหรือเปล่าคำตอบก็คือ ไม่ได้เข้าครับผมเห็นไหมมันยังขึ้นให้ซื้ออยู่แบบ เอ้า เหวอนี่แบบนี้ใครก็เหวอผมก็เหวอ everyone เหวอผมก็เหวออะไร รีเกมเกือบ10รอบเช็คข้อความเช็คคลังเช็คตัวฮีโร่อะไรต่างๆต่อมีอะไรต่างๆอีกโอ้โหหลายสิบรอบไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมที่เล่นกิจกรรมนี้อยู่ควรคิดนะครับว่าเอ้ามันหายไปไหนผมก็งงแบบงงสุดๆไม่รู้จะงงอะไรไปกว่านี้แล้วแบบมันหายไปได้ยังไงอ่ะ
เข้าไปเช็คกิจกรรมอีกรอบ
ก็เข้ามาเช็คเกือบ10รอบแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะก็คือโอ้โหมันบั๊กแล้วล่ะ
มองดูดีๆว่ามีสิ่งที่เราตกหล่นไปหรือเปล่าฮะ
สิ่งที่ตกหล่นเหรอไม่มีมันเหลือแค่ประมาณ 3,900 คูปองการันตีซึ่งเราเติมไม่ถึงมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ที่กดได้แล้วก็เป็น 5,990 คูปองที่เราเติมไม่ถึงแล้วเราก็ไม่ได้ มันก็ไม่มีอะไรแล้วปะ
ดูดีๆตรงกลาง
อ๋อรับของรางวัลตรงกลางระหว่างกล่อง อ๋อ อ๋อยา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  มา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  นั่นยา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  ปะดุกปุงปีปะดุกปุงปุย
รีบขอโทษเขาซะ
ก็กราบขอโทษกาลิน่าแล้วก็ ROV ทุกคนนะครับที่ตาผมมันถั่วเองหาไม่เจอ แต่สุดท้ายก็เจอแล้วครับผมรักนะครับโอ้ยอยาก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  เฮ้ยทำไมเราตาถั่วขนาดนี้วะเนี่ยแล้วก็เข้ามาในกล่องข้อความโอ้โหยอนมาแล้วไฮยาเตะก็มาแล้ว ตตยามาแล้ว ซิลโอ้โหซิลเปิดตัวช้าว่ะซิลก็มาแล้วนะเนี่ยแล้วก็โอเมนคิวเลนโอ้มาครบหมดแล้วจ้า
เอาจริงๆนะคลิปเนี้ยอัดตั้งแต่ 11 โมงจนถึงเท่าไหร่อ่ะบ่าย 2บ่าย 3แบบโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับคุณผู้ชม
คลิปนี้ก็จบไปแล้วเพียงเท่านี้นะครับผมช่วงแรกก็คือช่วงที่หาไม่เจอจริงๆครับผมส่วนช่วงหลังก็คือช่วงที่หาเจอแล้วครับผมก็คือไม่ได้พากรอบเดียวนะครับพากประมาณ2รอบจ้าและสำหรับใครที่ประสบปัญหาเดียวกันก็ขอให้เจอเร็วๆได้จ้า <laughs> แล้วมันดูอย่างยากเลยมันกดรับของอย่างยากเลยอ่ะ
มึงขอโทษซะขอโทษกาลิน่าขอโทษอาวีขอโทษทุกอย่างเดี๋ยวนี้
ซึ่งก็กราบขอโทษกาลิน่าแล้วก็ RoV มากๆนะครับที่ผมหาไม่เจอเองนะครับแต่ คลิปนี้ไม่มีการเฟกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับช่วงแรกก็คือหาไม่เจอจริงๆครับผมหาแบบหายากมากผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยหาไม่เจอเหมือนกับผมนะครับแต่พอมาหาเจอแล้วมันก็เป็นเรื่องโจ๊กเรื่องขำๆกันไปนะครับผม สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมหากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้างูโง่ๆตัวนี้นะครับผมใกล้จะ200,000 sub แล้วจะใส่ชุดซิสเตอร์แล้วเต้นให้ดูนะครับผมรักทุกคนมากมายนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับผมเป็นห่วงเป็นใยทุกคนมากๆนะจ๊ะ กูหาไม่เจอจริงๆเหรอเนี่ยรักนะครับผมว่า